สวัสดีครับ พบกับผมกิติสิงหาปัตย์ใน Hot News
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊อบนาทีโกศลพิสิทธิ์นะครับ
สนับสนุนโดย สบู่สมุนไพรสูตรต้นตำรับมาดามเฮง AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ นิวราวัน ศูนย์ออกแบบสั่งทำทรงผมทุกแบบ
ข่าวที่มีอยู่วันนี้นะคะ พาไปดูโรงเรียนบาทเดียวกันดีกว่าค่ะ ที่ว่านี้นะคะอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานนะคะ หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันติดปากค่ะว่ามหาวิทยาลัยสงฆ์นั่นเองค่ะ ที่นั่นนะคะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ บ้านโนนชัยนั่นเอง ซึ่งพระเณรในวัดน่ารักมากๆเลยนะคะ สอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆวัยรุ่นที่อยู่บริเวณใกล้ๆวัดด้วยราคาเพียงแค่ 1 บาทเท่านั้น น่าสนใจค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับที่มหาวิทยาลัยสงฆ์ได้เปิดสอนพระเณรนะคะ รวมถึงฆราวาสทั่วไปในระดับปริญญาตรีถึงระดับปริญญาเอกเลย แต่สิ่งที่กำลังเป็นที่ฮือฮาอย่างมากเลยในขณะนี้ก็คือในช่วงปิดเทอมเนี่ยทางพระเณรที่ได้เปิดสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กเล็กวัยประถมศึกษามากกว่า 50 คนนะคะ โดยจะเก็บเงินจากนักเรียนที่เข้าเรียนวันละ 1 บาทเท่านั้นค่ะ ก่อนที่จะเปิดการเรียนการสอนก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ พระก็จะถือกระป๋องออมสินนะคะ แล้วก็เดินไปหานักเรียนทุกคนเลย เพื่อให้เด็กนักเรียนได้หยิบเหรียญบาทหยอดลงในกระป๋องออมสิน ถือว่าเป็นการเสียค่าใช้จ่าย และก็สมัครเรียนภาษาอังกฤษด้วยความเต็มใจของนักเรียนเองค่ะ โดยเงินที่ได้มานั้นก็ไม่ได้นำไปที่ไหนนะคะ ทางพระก็จะนำไปซื้อหนังสือปากกาดินสอมาให้เด็กๆได้ใช้กันนี่แหละค่ะ ส่วนการเรียนการสอนนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ที่มาเรียนภาษาอังกฤษที่แห่งนี้นะคะ ก็จะใช้เวลาเรียน 6 ชั่วโมงต่อวัน เรียกว่านานเหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมีการพักเที่ยงด้วย 1 ชั่วโมงนะคะ โดยการสอนจะให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐาน พร้อมกับให้รู้ศัพท์ภาษาอังกฤษให้ได้มากที่สุดค่ะ ก็คือพูดได้ เขียนได้ สื่อภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติได้อย่างเข้าใจ พร้อมกับเรียนรู้การสร้างประโยคภาษาอังกฤษในเบื้องต้นได้ด้วย ที่สำคัญนะคะ จะสอนให้สวดมนต์เป็นภาษาอังกฤษให้เป็นกันทุกคนก่อนที่จะจบไปค่ะ เราไปฟังบรรยากาศกันนิดนึงค่ะ
แปลว่า อันนี้อ่านว่า เด็กกี่คน คนเดียวใช่ไหม ถ้าหลายคนเรียกว่าอะไร
แหมบรรยากาศการเรียนการสอนน่ารักทีเดียวนะคะ พระครูปลัดธรรมจริยวัฒน์ค่ะ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยกล่าวว่า เริ่มต้นครั้งแรกนั้นมีคนมาสมัครเรียนเพียงแค่ 40-50 คนเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าจนถึงตอนนี้มีนักเรียนมาเรียนด้วยก็ประมาณ 200 คนแล้ว การสอนนอกจากจะใช้พระเณรแล้วนะคะ ยังให้อาจารย์ที่เป็นฆราวาสแล้วก็เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งนี้เอง เป็นครูพี่เลี้ยงช่วยสอนให้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ เพื่อที่ทางนักศึกษานั้นจะได้ฝึกประสบการณ์ในการสอนหนังสือได้อีกด้วยค่ะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะแหมเรียนภาษาอังกฤษอย่างดีเลย ครั้งละ1 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเงินที่ได้ก็นำไปใช้ประโยชน์ต่อด้วย นี่คือเรื่องราวจากข่าวดีมีอยู่ในคืนนี้ที่หยิบมาฝากกันค่ะ ช่วงนี้กลับไปที่น้องอิฟค่ะ